สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ บ่ายคล้อยมาเนาะสรุปรายงาน การแสดงคอนเสิร์ตที่คลองหลวงปทุมธานีของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง สนุกม่วนจอยคือเก่าเต็มวงนะคะพี่น้อง 5 ชั่วโมงเต็ม แสดงตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง 18 นาฬิกานะคะพี่น้องบ่ายโมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาตรงนะคะพี่น้อง สนุกม่วนจอยเต็มรูปแบบ แต่ว่าเป็นงานภายในนะคะ เป็นงานภายในของ FC ท่านหนึ่งที่เคยมารีวิวสินค้าเนาะเป็นขนมเป็นลูกอม แล้วก็อยู่ในทีมของแม่มัดนะคะ ผู้ผลิตกาแฟนั่นแหละค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ไปพักบ้านแม่มัดเนาะวันนี้ก็แสดงเต็มที่ แต่ว่าใด ๆ คือแดดร้อนมากช่วงเที่ยง แล้วก็บ่ายโมงบ่ายสองนี่แดดกำลังเปรี้ยงกับพี่น้อง ศิลปินทุกคนฮึบนะใจสู้มากนะคะใจเอามากบ้านเฮาว่าเต็มที่กับทุกเวทีน่าเห็นใจค่ะพี่น้อง แต่น้องๆ หรือศิลปินทุกท่านก็สู้เต็มที่นะคะพี่น้องด้วยความยินดียิ่งนะโชคดีจังมีงาน แล้วก็ล่องเล่นเบิงตอนกลางวันเป็นจังไดโอ้บังเอิญมื้อนี้แดดร้อนจัดค่ะพี่น้องก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะพี่น้องสำหรับงานที่คลองหลวงปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะพี่น้อง แล้วก็พากันทยอยกลับบ้านแล้วล่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ว่างหนึ่งวันก็จะมีคอนเสิร์ตเป็นของตะวันแดงที่อุดรแล้วก็มีของ แบนโซนะคะพี่น้องไลฟ์สดของแบนโซในวันพรุ่งนี้ เฮากะสิมีคอนเสิร์ตอีกมื้อหนึ่งวันที่ 26 ธันวาคม 2568 ที่สระบุรี คอยติดตามกันยังอยู่ใน EP ที่ 79 ค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะก่อนจากกันมื้อนี้เนาะแอดกามีคลิปน่ารักน่ารักคลิปบนเวทีการแสดง ที่คลองหลวงปทุมธานีมาฝากพี่ตอนน้องนิดหน่อยเพราะเป็นกระสายเนาะค่ะพี่น้องเนาะรับชมคลิปสนุกม่วนจอยแล้วแอดขอโตลาไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
พี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
แม่นี่เหรอ นี่เหรอ
นี่ทำเวลานะครับผม โอ้ จะมากันมากเลย
เป๊ะมาก ยิ่งใกล้ยิ่งช้าค่ะ
ตื่นเต้นมาก
พร้อมแล้วที่จะมอบความสุขให้กับทางทีมงานเจ้าภาพพร้อมกับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอเชิญทุกท่านพบกับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกซีซั่น2
ใจฉัน ก็สั่นมันคงแต่ไม่ ถ้าในความจริง สองเรามีอันห่างไกล แต่คนรักที่เกิดจากใจ ก็คงเหมือนตาแต่จาก ให้เขาก็เบิ่งโตเกียวมิวสิกเด้อ เบื่อโซฟาไปเชียงนาบ้านก็ได้ อากาศสบายสิไปสู่นาได้หลายทางเบื่อโซฟาไปเชียงนาบ้านดีกว่าเชื่อก็การทั่วมันพากันร้อง รู้จัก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  แดนเซอร์เอวมา
ให้ได้พอ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเฮ้นอนวันเฮ้เจ้าเฮนางเฮ้เด็กเฮนางเฮ้เจ้าเฮนางเฮ้เด็กเฮนางเฮ้เด้อให้เด้อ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  โอ้ยกนี้ได้บอกครับ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมขอให้เจ้าภาพจงเจริญ เด้อนอนแม่เดินผู้นั้นเดินเดินหมอลำก่อนเป็นจังนอกจะน้องตัวไอ้บ่สนอายหมอลำนี้ยังขากูหมอลำนี้ยังขากูยกเป็นโยคนเดียวเกี่ยวกายจะได้น้อยจะมาเป็นเพื่อนจิตได้น้อยจะมาเป็นเพื่อนมันเป็นแม่สีเดือนมาเป็นเพื่อนยามนอนกอดหมอนคนเดียวบาบีกอดหมอนคนเดียวบาบีอยากแค่นี้ชีวิตหมอลำก่อนลุกขึ้นยกวันอาบอนลุกขึ้นยกวันอาบอนยามหลับยามนอนโดดเอาที่เข้ากัน เอาอันนี้เอาอันนี้กูไม่เอ้ยแม่พอมาแล้วพอมาแล้วสันจอดก่อนแน่ตัวเสน่ห์ไป พอเด็กกูไหลน้อยเอาเส้นเข้าแห่คนบางนี้
ตัวความที่เธอวางขอให้รักของน้องจงจีรังเสียแต่ผู้ผิดหวังสัตว์สับจงฟังดีเจ้าโชคดีส่วนปีนี้ต้องช้ำสวงควรสิ่งสิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักทีบอกผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้คนไม่มี ขออีกจากในใจต้องเอาเพียงพอต่อพา เลยมาเลยลงมาแล้วก็มันเกินต่อก็มาสับเพื่อน เพื่อนมันประสบใจบอกไปก็ละที่ผมก็เอาแค่ มันก็เลยมา
อย่าไปยอมแพ้นะครับคุณพี่ ถ้าเราหยุดเต้นเมื่อไหร่เขาจะว่าเราแก่ทันทีนะจ๊ะ ขอบคุณครับ
ตาหวานผู้เป็นโต
เอามันสดเนี่ย